บีพรหมเมตตาพยากรณ์ใจรักดวงดีจักรวาลสันติสุข วันนี้เราจะมาทำนายในเรื่องของคนวันอังคารนะคะ มาดูกันว่าการงานการเงินความรักและผลสรุปไพ่ต้องการแนะนำอะไรนะคะ เรื่องที่ไปที่1การงานค่ะ ช่วงนี้คนวันอังคารนะคะ บอกเลยว่าการงานของคุณนะคะ จะทำให้คุณนะคะได้เงินทองได้ความโชคดี คือการงานของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นและตั้งใจในการทำงานมากๆอาทิตย์นี้นะคะ แล้วคุณก็อาจจะได้ร่วมงานกับคนที่ถูกใจหรือได้ร่วมงานกับเพื่อนหรือกัลยาณมิตรที่คุณรู้สึกว่าทำงานด้วยกันแล้วเข้าขากันดีนะคะ ช่วงนี้นะคะ บอกเลยการงานของคุณค่อนข้างราบรื่นสดใสนะคะ ในช่วง7วันนี้ก็ถือว่าการงานของคุณคิดหวังอะไรไว้ก็สำเร็จ ตามที่คุณคิดตามที่คุณหวัง แล้วก็มีคนพร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องหน้าที่การงานของคุณให้ผลสำเร็จออกมาดีมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้การงานของคุณวันอังคารค่อนข้างดีมากๆนะคะ การเงินค่ะ ตอนนี้นะคะ คุณเองก็จะได้รับความช่วยเหลือนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมีโอกาสได้โชคลาภใน7วันนี้ หรือมีโอกาสได้สิ่งดีๆ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประทานเงินทองประทานความโชคดี หรือประทานคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลสนับสนุนคุณ ถ้าคุณต้องการการช่วยเหลือเรื่องการเงินจากใคร ผู้หลักผู้ใหญ่จะช่วยเหลือคุณได้ค่ะ และช่วงนี้การเงินของคุณก็ถือว่าโอกาสดีๆ สิ่งดีๆในเรื่องการเงินของคุณนะคะ ก็ถือว่า มีสิ่งดีๆเข้ามาในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ ช่วงนี้การเงินของคนวันอังคารก็ค่อนข้างที่จะ ได้รับการสนับสนุนจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือความรักค่ะ ความรักนะคะของคุณในช่วงนี้นะคะ ก็หมายถึงว่า คือคุณกับคนรักของคุณก็โฟกัสเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างฐานะสร้างความมั่นคงนะคะ แล้วก็เรื่องทำมาหากินมากกว่านะคะ ไม่ค่อยได้หวือหวาหรือหวานอะไรโรแมนติกอะไรมาก นอกจากเหมือนคุณก็เป็นคนที่ขยันทำงาน แฟนคุณก็เป็นคนที่ขยันทำงาน ต่างคนต่างทำงานเพื่ออนาคตเพื่อครอบครัวนะคะ อาทิตย์นี้ก็ อย่าทำงานจนลืมใส่ใจกันนะคะ ก็พยายามใส่ใจกันดูแลกัน แล้วก็แคร์ความรู้สึกกันด้วยนะคะ ก็คืออย่าทำงานหรืออย่าหมกมุ่นกับงานมากเกินไปจนลืมใส่ใจคนข้างๆนะคะ ไพ่สรุปสำหรับคนวันอังคารค่ะใน7วันนี้นะคะ เราจะสุ่ม ไพ่สรุปค่ะ คนวันอังคารนะคะ บอกเลยว่าเป็นคนเด็ดเดี่ยว เป็นคนที่มีความคิดตัดสินใจเด็ดขาดนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะ รู้สึกไม่พอใจอะไรใครอยู่ หรือรู้สึกกำลังศึกษาเรียนรู้พฤติกรรมอะไรเกี่ยวกับผู้คนอยู่ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่ดูยากมากค่ะ ภายนอกคุณจะดูนิ่งๆนะคะ แต่จริงๆแล้วคุณเป็นคนมีความเฉลียวฉลาด มีความหลักแหลม มีความอ่านคนออก อ่านเกมออก อ่านสถานการณ์ออกอะไรแบบนี้ค่ะ และช่วงนี้คุณกำลังคิดริเริ่มหรืออยากจะทำอะไรศึกษาเรียนรู้อะไรเพิ่มเติมให้กับตนเองเนาะ คุณนะคะก็ถือว่าไพ่สรุปค่อนข้างถือว่าดีเลยนะคะ ก็คือว่าคุณค่อนข้างจะรักสันโดษปลีกวิเวกไม่ค่อยอยากยุ่งวุ่นวายอะไรกับคนมากมายค่ะ ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมๆนะคะ คนวันอังคารก็ถือว่าเป็นดวงที่ดีค่ะ ด้วยรักและจริงใจบีพรหมเมตตาพยากรณ์ค่ะ